TM แนะนำเครื่องฟอกและฆ่าเชื้อในอากาศสำหรับห้องขนาดใหญ่ M1 บริษัทเทคโนเมดิคอลจำกัดมหาชน หรือ TM โดยนางสุนทรีจันลงบุตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เปิดเผยว่า บริษัทได้เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องฟอกอากาศ และฆ่าเชื้อในอากาศ ยี่ห้อ M1 ที่ใช้สำหรับห้องขนาดใหญ่ เช่น สำนักงาน ห้องประชุม คลินิก โรงพยาบาล ร้านอาหาร พื้นที่รอโดยสาร เนื่องจากเป็นเครื่องฆ่าเชื้อโรคที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถกำจัดเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และฝุ่นพิษ PM 2.5
โดยตัวเครื่องนะคะใช้งานง่ายเป็นหน้าจอระบบสัมผัสค่ะ สามารถตั้งเวลาปิดได้ถึง 3 ระดับ ตั้งแต่ 4 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง และ 12 ชั่วโมง นอกจากนี้นะคะ ยังมีหน้าจอที่แสดงค่าฝุ่นละอองแบบเรียลไทม์ค่ะ โดยวิธีการใช้งานนะคะ กดปุ่มเปิดเครื่อง หน้าจอจะแสดงค่าฝุ่น หลังจากนั้นค่ะ เราสามารถกดปุ่ม Sterilize และปุ่มต่อมาคือปุ่มลดเสียงค่ะ โดยตรงนี้นะคะจะมีเวลาปิด มีเวลา 4 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง และ 12 ชั่วโมง เราสามารถกดตั้งค่าได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวเครื่องจะมีปุ่มกดล็อก เพื่อให้เราไม่สามารถจิ้มปุ่มอื่นได้นั่นเอง
นอกจากนี้แล้ว ยังมีระบบกรองและฆ่าเชื้อโรคที่มีคุณภาพสูง 5 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ 1 แผ่นกรองเฮปา HEPA filter ที่ช่วยดักจับอนุภาคขนาดเล็ก ควันบุหรี่ ไรฝุ่น และสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ ขั้นตอนที่ 2 หลอดกำจัดเชื้อโรคที่สามารถกำจัดเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่ 3 แผ่นกรองฆ่าเชื้อโรคและฝุ่นพิษ PM 2.5 ขั้นตอนที่ 4 แผ่นกรองกลิ่นคาร์บอน ช่วยดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ และดูดซับก๊าซพิษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอาหาร กลิ่นบุหรี่ ผงหมึกพิมพ์ และขั้นตอนที่ 5 คือแผ่นกรองฝุ่นหยาบทำหน้าที่ช่วยดักจับฝุ่นขนาดใหญ่ เช่น เส้นผม ขนสัตว์ เกสรดอกไม้ สนใจสอบถามข้อมูลสินค้าได้ที่ร้าน TM Care Shop โทรศัพท์ 1360 ต่อ 8101 8102 Facebook Page TM Care Shop หรือ www.tmcareshop.com